โอเคครับสวัสดีครับผมดามแดนนาคากับรายการนานาสาระทั่วไทยแต่ส่วนใหญ่ไร้สาระนะครับ วันนี้ฮะดามก็มาอยู่ที่ จังหวัดอุดรธานี นะครับกับคุณป้าหลอดนะครับคุณป้าบุญรอด ใยขุนทศเนาะใยขุนทศนะครับเมื่อคืนก็ได้มาขออาศัยคุณป้านะครับค้างคืนที่นี่นะครับเพื่อเพื่อที่เราจะ ขึ้นภูฝอยลมนะครับวันนี้เสนอเรื่องของภูฝอยลมนะฮะและเราจะไปดูนะครับ พระอาทิตย์ขึ้น เนาะ อ่าเราจะไปดูแสง รับอรุณวันใหม่กับ แสงแห่งพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง นะครับผม อันนี้คือป้าหลอด จะใส่บาตร ครับ ใส่บาตรตอนเช้านะครับผมเพราะว่า ทุกๆเช้าจะมีพระนะครับ เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านป้าหลอดพอดีนะครับเราก็เลยถือโอกาสที่จะใส่บาตรนะครับแต่เราคงไม่ทันนะฮะ ผมและทีมงานก็จะเดี๋ยวขึ้นภูฝอยลมกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณป้าหลอดนะครับ ขอขอบคุณป้าบุญรอดใหญ่ขุนทศนะครับผมที่ให้ที่อยู่อาศัยหนึ่งคืนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นภูกันเลยไป ตอนนี้เราก็ อยู่บนรถนะครับที่เราจะไปขึ้นภูฝอยลม นะครับ เราจะขึ้นภูฝอยลมนะครับดูบรรยากาศนะฮะข้างหน้า นะครับ โอ้อันนี้พระบิณฑบาตตอนเช้า สาธุสาธุสาธุ บรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เย็นนิดนึงนะครับก็จะเย็นๆหน่อย ข้างบนข้างหน้าเลยนะครับ โอเคครับ
ปิดอยู่
เปิดแล้ว
เออเปิดแล้ว
โอเค เปิดนะครับวันนี้ แล้วเราก็เข้าไปเลยอ๋อ ถ้า
มันขี่รถลงไปเลย
ถ้าคนไม่รู้เนี่ย
นี่จอดรถอยู่นี่ตัว
ไม่ไม่ขี่ลงไปเลย
ขี่ลงไปเลยใช่ไหม
ตรงนู้นน่ะเลี้ยวขวาตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้
ครับเลี้ยวขวาลงไปนั่นเห็นไหม
โอเค
มีหมองกลับรถบ่ได้ยังน่ะ
ผารับอรุณน่ะ ฮะ
มีหมองกลับรถบ่
มี ต้องย่านดอกขี่ลงไปรถ บ้าน
โอเค
คอยนี่นะ นอนลงไปเลย
ครับเรามาถึงแล้วนะฮะ ผารับอรุณจุดชมวิวนะครับภูฝอยลมนั่นเองนะครับจังหวัดอุดรนะครับเรียนเชิญเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูแสงแรกของวันใหม่นะครับมา ตามมาเลยครับ ก็คือตลอดทางนะฮะก็จะมี ป้ายป้ายเตือนนะครับ เขียนบอกไว้ งดน้ำงดอาหารแสดงว่าป่วยหนัก อืมเพราะว่างดน้ำงดอาหารแล้วอะ <laughs> นะครับห้ามนำเครื่องดื่มนะครับแอลกอฮอล์ จริงๆแล้วผมก็ว่า น่าจะงดนะ น้ำงดอาหารงดเครื่องดื่มนะเพราะว่า ไม่มีขายไหม อ๋อ อ๋อ โอเค เขาเขาเรียกว่า อ่าไม่ให้ไม่ให้ซื้อจากข้างนอกมา ลงลงข้างล่างไหมพี่น้อย เดินเข้าตรงนี้เนาะ วิว อันนี้สวยมากเลย นะครับ โอ้ นี่เลยดอกไม้นะครับ สวยงามมาก แล้วก็เย็นๆหน่อยนะ อันนี้ หลายๆคนไม่หลายๆคนไม่เคยรู้นะอันเนี้ย บ้านผมเรียกกล้วยนวลใช่ไหม แต่กล้วยนวลดู ดูดูปลีของกล้วยนวลนะครับ เออ แต่ นะครับ ผมบอกไว้เลย จากกล้วยนวลน่ะเวลาเรากินน่ะมันมีแต่ใน <laughs> มันมีแต่ในนะครับในใหญ่ด้วยก็คือเม็ดมันนั่นแหละ นะครับเม็ดมันนั่นแหละ ใหญ่ด้วยนะ เออ เออก็บอกกล้วยนวลเนาะแต่พอเวลากินน่ะมีแต่ใน อืม ผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งชื่อไม่ตั้งชื่อไม่ตรง ตรงไหนเอ่ย โปรดระวังเด็กตกระเบียง
นั่นไง ขารับ
โอ้เราไปตรงนู้นตรงนู้น
ใช่
นู่นเลยนะครับ สุดยอดสวยงามนะ สวยงาม อ่ะให้ท่านผู้ชมดูเลย นะครับ ดูสองตายายนั่นด้วยนั่นน่ะ เอออันนั้นคือพี่น้อยนะครับแล้วก็พี่แหล่นะครับ สองตายาย
อืมหมูมาแต่ตีนคนนี้
มาทางนี้ทางนี้ ทางนี้
โอ้ยมันลง หมูมา หมูชอบเนี่ย
ตรงไหน ตรงนี้ได้ไหม นี่ ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ได้ นะ ว้าว สวยมากเลย สวยงามมากๆนะครับ สุดยอดเลยตรงนู้นน่ะ นะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ
มุมนั้นได้เลย
มุมนั้นได้ไหม
ใช่เห็นหมดเลย
ผมว่าไม่เห็น ผมว่าตรงนี้ ตรงนั้นมันเลยนั่นหรือเปล่า โอเคกล้องพัดก่อนก็ได้ แสงกำลังขึ้นครับแต่ว่า วันนี้ เอ่อ ก็จะมีเมฆเยอะหน่อย ก็เลย ไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศภายในดีกว่านะครับ แต่แสงฝั่งนู้นน่ะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่เราแป๊กนะครับ เพราะว่าเมฆเยอะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็น จุดชมวิวนะฮะ ฝั่งนี้ แล้วก็ขึ้นไป ฝั่งนี้แสงขึ้นแล้วนะฮะแต่วันนี้เมฆเยอะ วันนี้เมฆจะเยอะหน่อยนะครับ ตามนี้เลย นะฮะ ก็คือบรรยากาศอะดีแต่วันนี้เรามา เรามาแป๊กไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะฮะ ช่วงฤดูหนาว ก็เย็นๆหน่อยนะครับผมบนภูฝอยลมนะครับแสงแรก รับอรุณนะครับเขาเรียกว่าจุดจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดผารับอรุณนั่นเองนะครับก็จะมีโต๊ะ นะครับมีโต๊ะมีอะไรให้เราได้นั่ง นะครับฝั่งนี้ก็วิวสวยนะฮะวันนี้เราไม่เห็นแสงแรกแห่งอรุณแต่เราได้มาสัมผัส บรรยากาศของธรรมชาติในวันนี้ นะครับซึ่ง ซึ่งน่าน่า น่าติดตามมากๆเลย นะครับเสียงรู้สึกว่าเสียงจะเปลี่ยนแล้วเนาะ นะ หูยังอื้อไม่หายนะครับจริงๆเราต้องกลืนน้ำลายบ่อยๆนะครับนั่นเองนะฮะแล้วก็คนที่เขา อยู่คนที่อยู่แถบนี้นะครับก็จะมาเพื่อที่จะ มาดูบรรยากาศนะครับมีญาติมีเพื่อนฝูงนะครับเขาก็จะพากันมานะครับพากันมาเพื่อที่จะดูบรรยากาศ ยามเช้านะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็ ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับภูฝอยลมนะฮะท่านใดที่ดูอยู่นะครับท่านใดที่อยู่ดูอยู่นะครับก็ เรียนเชิญนะครับเที่ยวทั่วไทยเที่ยวที่บ้านเราก็ได้นะครับผมกับดามแดนนาคา หน้าหน้าสาระทั่วไทยแต่ส่วนใหญ่ไร้สาระนั่นเองนะครับถ้าท่านใดดูอยู่อ้อลืมไปนะครับขอขอบคุณนะฮะผู้ที่ ให้การ ต้อนรับนะครับสำหรับค่ำคืนอันอบอุ่นนะครับก็คือ คุณป้าจำลองนะครับ คุณป้าจำลองใหญ่ขุนทศนะครับหรือว่าคุณป้าหลอด คุณป้าไม่ใช่จำลองสิ คุณป้าบุญรอด <laughs> คุณป้าบุญรอดใหญ่ขุนทศนะฮะหรือว่าคุณป้าหลอดนั่นเองนะครับผมเมื่อคืนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลยนะครับแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท้ายนี้นะครับผมดามก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับรายการหน้าหน้าสาระทั่วไทยกับดามแดนนาคานะครับผมถ้าท่านใดดูอยู่นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ดามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รับอรุณของวันใหม่นะครับผมกับดามแดนนาคานะฮะที่ภูฝอยลมนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะฮะสำหรับวันนี้ดามต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ